หวัดดี ฉันชื่อกาย
เตรียมกดปุ่ม
ฝีมือ อย่ามากวนข้าเยี่ยมไปเลยจัดไปจัดวู้ วู้ไปเลยหลบหน่อยหลบหน่อย ฝีมือเยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้านะอย่ามาโอ้ย โอ้ทำไมข้าพลาดแบบนี้อีกแล้วเนี่ย ไปเลย อย่ามากวนข้านะ หัด ไปเลย เยี่ยมไปเลยหลบหน่อยหลบหน่อย เยี่ยมไปเลย ไปเลย ไปเลย หัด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 ไปเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้ทำไมข้าพลาดแบบนี้อีกแล้วยูฮู วู้ วู้สุดยอดไปเลยโดนแน่ วู้เยี่ยมไปเลยสุดยอดไปเลย ไปเลย
รอบสุดท้าย
ไปเลยเยี่ยมไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เยี่ยมไปเลย จัดไป ยูฮูโอ้ย ลุยแล้วฝีมือแล้วฝีมือเฮ้ย หลบหน่อยยูฮูไปเลย เซ็งไปวู้ โอ้ย หลบหน่อยวู้ ไปเลยวู้เฮ้ย วู้เยี่ยมไปเลย วู้ ยูฮูหลบหน่อยหลบหน่อย ลุยอย่ามากวนข้านะ ยูฮูเยี่ยมไปเลย โดนแน่ ไปเลย เยี่ยมไปเลย ฮัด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  วู้เยี่ยมไปเลย วู้เยี่ยมไปเลยหลบหน่อยหลบหน่อย ไปเลย ไปเลย วู้เยี่ยมไปเลย ฮัดเชื่อ โดนแน่ เยี่ยมไปเลยยูฮู หลบหน่อยหลบหน่อยโดนแน่ อย่ามากวนข้านะโอ้ทำไมข้าพลาดแบบนี้เยี่ยมไปเลยยูฮูสุดยอดไปเลย เยี่ยมไปเลย ข้ากับพวกเจ้าน่ะมันคนละชั้นกัน หวัดดี ฉันชื่อกาย